การพันผ้ายืดนะคะ ผ้ายืดพันเคล็ดช่วยอะไร เพื่อการลดอาการบวมของอวัยวะ และช่วยลดการขยับเขยื้อนของอวัยวะที่บาดเจ็บให้น้อยลง จนกระทั่งส่งผลให้การเจ็บปวดหรือบวมนั้นยุบบรรเทาดีขึ้น หรือการหายจากการปวดหรือบวมได้ และช่วยให้เกิดการรัดพยุงหรือป้องกันไม่ให้ท่อน้ำเหลืองกับหลอดเลือดดำอุดตันได้ และช่วยทำให้ระบบไหลเวียนโลหิตไปที่แขนและขาได้ดีขึ้น มี 3 แบบคือ การพันผ้ายืดแบบ Spiral Turn Spica Turn และ Figure of Eight Turn การพันผ้ายืดแบบ Spiral Turn มีวิธีการดังนี้ค่ะ พันบริเวณฝ่ามือถึงข้อมือ พัน 2-3 รอบ เพื่อป้องกันไม่ให้ผ้าหลุด แล้วพันเป็นเกลียวลงมาหลายๆรอบค่ะ รอบต่อจากนั้น พัน Scalar Turn ถึง 2 รอบ แล้วก็เก็บผ้า วิธีการเก็บผ้าจะเก็บเป็นมุมสามเหลี่ยมแล้วใช้เข็มกลัดติดค่ะ วิธีการต่อมานะคะ เป็นการพันผ้าแบบ Spica Turn มีวิธีการดังนี้ค่ะ การพันผ้ายืดแบบ Spica Turn เป็นการพันแบบเกลียวทบ ใช้พันอวัยวะที่ยาว เช่นแขนขา วิธีการพันคือ จะพัน Circular Turn 2 รอบ แล้วก็จะพันเฉียงขึ้น แล้วพับทบให้เหลือ 2 ใน 3 ของผ้าค่ะ พันเรื่อยๆ จากนั้นก็พัน Circular Turn 2 รอบ แล้วก็เก็บผ้าเป็นมุมสามเหลี่ยมค่ะ การพันผ้ายืดแบบ Figure of Eight Turn นะคะ มีวิธีการดังนี้ค่ะ การพันผ้ายืดแบบ Figure of Eight Turn เป็นการพันอวัยวะที่เป็นข้อ เช่น ข้อเท้า ข้อศอก เป็นต้นค่ะ วิธีการพันคือ จะพัน Circular Turn 2 รอบ ก่อนแล้วก็จะพันขึ้น อ้อมเป็นเกลียวเลข 8 ค่ะ โดยใช้ผ้าเหลื่อมเท่ากัน แล้วพัน Circular Turn อีก 2 รอบ แล้วเก็บผ้าให้เป็นมุมสามเหลี่ยมค่ะ